สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปลูกผักสะระแหน่ในกล่องโฟมกันค่ะ ขั้นตอนแรกนำสะระแหน่มาตัดใบออก แล้วนำมาเสียบลงในฟองน้ำค่ะ ให้ตรงข้อที่เราตัดใบออกเลยลงมาใต้ฟองน้ำ เพราะรากจะออกตรงนั้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปเติมน้ำค่ะ เติมปุ๋ย เอ ปุ๋ย บี อย่างละ สามซีซีค่ะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ นำสะระแหน่ที่เราเสียบไว้ในฟองน้ำ แช่น้ำทิ้งไว้เจ็ดวันค่ะ เจ็ดวันผ่านไปเรามาทำการปลูกได้เลยค่ะ นำต้นสะระแหน่ที่เราเตรียมไว้มาใส่ถ้วยปลูก ดันก้อนฟองน้ำให้ออกมาประมาณครึ่งก้อนค่ะ เสร็จแล้วนำถุงดำมารองในกล่องโฟมเพื่อกันน้ำซึมค่ะ หลังจากนั้นเติมน้ำค่ะ เติมปุ๋ย เอ ปุ๋ย บี อย่างละสามออนซ์ค่ะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนำต้นสะระแหน่มาลงกล่องโฟมได้เลยค่ะ